สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาปลูกเออเจ้าต้นเออเดหลีนะคะ เดหลีจักรพรรดินะคะทำไมมันถึงชื่อเดหลีจักรพรรดิ มันก็เป็นเดหลีธรรมดา ถ้าเป็นเดหลีธรรมดาใบมันก็จะเล็กกว่านี้นะคะ ใบเล็กกว่านี้นะคะ แล้วก็ใบมันจะไม่เขียวแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเดหลีจักรพรรดินะใบมันจะเอออันนี้ต้นเล็กนะคะ ถ้าต้นใหญ่นะใบมันก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ ใหญ่แล้วก็ใบจะเขียวเขียว เขียวมากเลยนะคะ แล้วก็ดอกก็จะเป็นสีขาวดอกมันก็ เหมือนเหมือนกันเลยนะคะกับเจ้าต้นเดหลีธรรมดานะคะ ดอกเป็นสีขาวนะ แต่อันนี้ต้นจักรพรรดินี่ดอกมันจะใหญ่กว่านะคะ แต่สีคือสีขาวสีเดียวกันนะคะ วันนี้คุณยายได้มาหนึ่งต้นนะคะ ซื้อขอซื้อชาวบ้านเขามาหนึ่งต้นนะ คุณยายก็ยังไม่มีเลยก็จะเอามาปลูกนะคะ วันนี้คุณยายก็จะปลูกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแหละก่อนนะคะ ว่าวิธีการปลูกเนี่ยเขาเขาปลูกมายังไงนะคะเขาปลูกมายังไงนะคะ เดี๋ยวดูเลยนะคะ คุณยายจะดึงเลยนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวนะคะ ว้ายตายแล้วตายแล้ว คุณยาย ตายแล้วตายแล้ว ว้าย เป็นอย่างนี้เองนะคะ เป็นอย่างนี้เอง โอเค โอ้ย ขอโทษนะเขาปลูกกับทรายมาเลย ดินทรายเลยนะคะเนี่ย อืม ดินทรายก็เป็นหินอะไรอย่างเงี้ยนะอืม แสดงว่ามันมันอยู่ได้มันอยู่ในดินได้ทุกสภาพเลยสิอย่างนั้นนะนะอืมนะคะ ได้ในดินได้ทุกทุกสภาพเลยแต่ที่คุณยายจะปลูกนี่ก็คือในดินดินร่วนซุยนะคะ เป็นเป็นดินเอ่อก้ามปูนะ ที่คุณยายจะปลูกนะคะ เดี๋ยวนะคะ คุณยายจะดูว่าเขาขยายพันธุ์ยังไงนะ ขยายพันธุ์ยังไง ขยายพันธุ์โดย อ๋อ อันนี้คือขยายพันธุ์โดยการ โดยการ โดยการ สมมติว่าถ้าต้นมันสูงใช่ไหมถ้าต้นมันสูงแล้วเขาก็จะตัดเป็นข้อๆนะ ตัดเป็นข้อๆแล้วก็เอามาชำนะคะ เนี่ยนะคะ รอยชำรอยชำยังอยู่นะคะ เออคือไม้พวกนี้มันจะไม่ค่อยแตกหน่อนะ ไม่ไม่ค่อยแตกหน่อเลยนะคะ เท่าที่เอ่อถามกับคนเจ้าของเขาแล้วนะคะ อืม แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมบอกว่าปลูกมายังไงนะคะ แต่คุณยายมาดูแล้วรื้อแล้วนี่นะคะ อันนี้มาจากมาจากหน่อเลยนะคะ มามาจากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อต้นแก่ของมันเลยนะคะ อันนี้นะเนี่ยเห็นไหม ก็เกิดเป็นต้นอันนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็มาปลูกเลยนะคะ มาปลูกเลย ต้นนี้เขาบอกว่าปลูกปลูกมาประมาณประมาณหกเดือนแล้วนะคะ แสดงว่ามันก็โตช้าพอสมควรนะ เขาบอกว่าเอ่อที่คุณยายเห็นต้นโตแม่ของเขาเนี่ยแม่ของต้นนี้นะคือเขาจะต้นต้นก็ไม่สูงมากนะ แต่ใบจะใหญ่มากเลยสวยค่ะ เขียวสวยชอุ่มนะคะ เวลาปลูกนะ ไม่ควรที่จะอยู่ในแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะลำไรนะ ในที่ลำไรนะคะ อืม อยู่ในที่ลำไร ที่คุณยายขยายกระถางใหม่นี่เพราะว่าอยากได้ให้เขาอยู่ในดินใหม่นะในดินใหม่ แล้วก็ในกระถางที่ใหญ่กว่านะคะ เดี๋ยวเอาดินเก่าเขาใส่ไปด้วยนะคะดินเก่าเขาใส่ไปด้วย มันเป็นดินทรายเลยนะคะ ดินทราย มาจากแถวแถบภูเขาเลยนะคะ โอเค อันนี้เป็นเดหลีจักรพรรดินะคะเดหลีจักรพรรดิซึ่งคุณยายก็ยังไม่มีนะก็อยากจะเอ่อได้ปลูกไว้หนึ่งต้นเพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไปนะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไปแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันถ้ามันโตขึ้น ถ้ามันโตขึ้นลักษณะที่จะมันมันมันสูงขึ้นนะคะแล้วคุณยายก็จะรื้อออกมาเพื่อที่จะฟันฟันให้มันเป็นท่อนๆแล้วก็เอาไปชำเพื่อที่จะให้มันเกิดต้นใหม่นะคะ โอเคค่ะวันนี้คุณยายก็พามาปลูกเจ้าต้นเดหลีจักรพรรดินะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณยายยังไม่มีเลยเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นโดยการที่เราจะ รีบปลูกมันก่อนนะแล้วก็ โตแล้วสูงแล้วก็จะเอามาตัดเป็นท่อนๆเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นนะคะปลูกง่ายค่ะปลูกง่ายนะคะปลูกง่ายมากเลยนะคะนี่ขนาดเขาอยู่ในดินที่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นดินปลูกต้นไม้นะมันยังขึ้นเลยนะคะ ชาวบ้านธรรมดาเขาปลูกอยู่นะคะ โอเคค่ะก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะอย่าลืมตามคลิปของคุณยายด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย